ผมก็ขอต้อนรับสู่ช่อง Max Side Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า isuzu dmax นะครับ เป็นรุ่นก่อนรุ่นหน้าไฟข้าวหลามตัดนะครับ isuzu ตัวนี้น่าจะ <laughs> เรามารีวิวกันตรงที่จอดรถเลย อันนี้น่าจะเป็น isuzu รุ่นก่อน น่าจะเป็นปีประมาณ 2005 นะครับผม ประมาณ 2002 ถึง 2005 ครับ isuzu ตัวนี้เครื่อง 2005 นะ เดี๋ยวให้ดูรอบรถก่อนเลยกันว่ามีอะไรบ้าง เป็นรุ่นอะไรนะ SLX นะครับผม ไฟหน้าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย ตรงหน้าไฟตัดหมอกจะเป็นแบบหลอด เราเจอนิดนึงรถ คันนี้ก็น่าจะเกือบ10 ปีแล้วครับ ก็ประมาณนี้ ไประวังรถไป อันนี้ได้ทำการเปลี่ยนล้อมาเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ เป็นยาง 265 60 18 เลย เป็นยางของตัวสูงล้อแม็ก ล้อยางตัวสูงเลย แต่กระบะตัวนี้จะเป็นรถรุ่นตัวเตี้ยนะครับ แต่ใส่ล้อตัวสูงเลย มันก็พอดีอะ ผมว่าอันนี้ไม่เลยนะ ไม่เลยตัวรถเลย ถ้าใส่คิ้วหน่อยน่าจะสวย มีไฟท้าย ดูที่ฝากระบะ อ๋อกระบะเปิดไปได้ <laughs> อันนี้เป็นรถของ แม่ยายนะครับ ให้ดูประมาณนี้ โอเค ฝาน้ำมัน โอเค ให้ดูภายในแล้วกัน ภายในรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของสมัยนั้นนะครับ ก็จะได้เป็นเบาะผ้า รุ่นนี้ยังเป็นแคปเปิดไปได้อยู่ครับ ประมาณนี้ ตัวคอนโซลก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นในคอนโซลแอร์เป็นปรับหมุนมือครับ แล้วก็มีตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าทำงานไงเหมือนกัน น่าจะเป็นล็อกคันเกียร์หรือเปล่า โอเคครับ แล้วก็เก๊ะ ว่าดีไซน์ตัวนี้เหมือนจะเหมือนเชฟที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวเจ้าเชฟที่บ้านอีกคันหนึ่งนะครับ ก็มานี้ ก็เปื้อนฝุ่นนิดนึง แต่เราจะเข้าไปดูด้านในฝั่งคนขับกัน ครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นด้านในฝั่งคนขับนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็จะมีตัวปรับ ความสูงต่ำไฟนะครับ ตรงนี้ มีเหมือนรุ่นใหม่ๆเลย ของเชฟไม่มี หรือไม่แน่ใจว่าถอดออกไปแล้วหรือเปล่านะครับ ปรับเป็นเบอร์3เหมือนเดิมครับ ไฟเลี้ยว อันนี้ไฟเลี้ยวก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก โอเคที่ปัดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝน3ระดับ ไม่แน่ใจนะครับน่าจะ3ระดับ โอเคหน้าจอเริ่มใหม่ประมาณนี้เกียร์วัดน้ำมัน โอเคให้ดูว่าวิ่งมาเท่าไหร่เนี่ย คันนี้วิ่งมา262,884 กิโลนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงให้ดู เราจะดูเครื่องยนต์กัน ให้ดูเกียร์ให้ดูภายในอีกรอบหนึ่งโอเคครับ เป็นรุ่นแคปครับเบาะผ้า มีเบาะหนังมาครับ โอเค อ๋อ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดีเซล 2,500 เทอร์โบนะครับ เทอร์โบจะอยู่ตรงนี้ ลูกก็ประมาณนี้ครับ เครื่องฝาทองโอเคเทอร์โบ กรองอากาศคล้ายๆของเชฟที่บ้านไหมไม่น่าไม่คล้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายเชฟอีกคันหนึ่งเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ภายในห้องเครื่องครับพัดลมหน้าเครื่อง หม้อน้ำโอเคครับ detail ประมาณนี้ อันนี้เป็นรุ่นเบรกธรรมดานะครับ ไม่มี ABS รุ่นเบรกธรรมดาอยู่ครับ ประมาณนี้ครับภายใน ดูเรื่องไปแล้ว ยังก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ขอตัวลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ขณะนี้คุณกำลังฟัง R9 Club Radio.